แตกอิ่มทะซองแตกโง่
ไปตายซะนี่
อย่าอย่าอย่า
นะไปกินข้าวก่อน
หยอกหยอกมาเล่นเซตเอ็มเค
ปิดไมค์ด้วยปิดไมค์ด้วย เมนาง
เออ
มาลงดาวคานเขา
จำไว้
stream อยู่นะ
อืม เออ
เนี่ยการเจ้าแรงมันคือชีวิตที่ยังเป็น
เมียหารับกระบะ ตัว ตัวตัวตัว อยู่ไหมฮะบักปะ ตัวนี้เข้าไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม ก็ทักเพจไปบอกว่าเออแอดกูสั่งทำตัวละครไอ้หน้าโง่มันก็ตอบละ
เฮ้ยพี่กูอู้แรงเกิน
ก็ตามใจเลยมึงมีอะไรเอาตัวพันเลยสั่งทำบาทเลยพันบาทอ่ะ หารุดดี
โปจานเผื่อเมนางฟ้าจำแรงลงมาแห่งดาวคาน พี่กัดไป
อ๋อจะได้
ดู stream มันเจมหวานมันขึ้นเหรอ
ฮะ
เวลาเล่นจอเต็มแม่งได้ก็วะ
เยี่ยมเลย
เวลา ก็ได้มองบนไฟแสนไกล เฮ้ยเพลงกูโคตรเซยเลยเหี้ยเปลี่ยนเพลงก่อน
ตัวตัวตัวได้ยินเขาไหม
บอ อยากอยู่ข้างนอกนี่ อยากอยู่กำ
อ๋อตอนนั้นทำไมเขาบัก
ดูออกทำกูดูคำกูดูออกอ่ะอ่ะ ชิวๆที่นิวยอร์กนะครับ
แตกแล้วเนี่ยแตกแล้วนั่นอ่ะ
ไหนวะกู
ย้อนครับ
กูไม่ว่าใครดาวละ ตัวกินข้าวยังครับ
เฮียไปแล้วกู พี่วะโยกุนเร็วๆ
ไหนคิงบอสตรีมนี่เหรอ
ไหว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 
โอ้
เปลี่ยนจอน้อยได้ป่ะนิม
ย่า
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ตัวอาบน้ำยังครับ <laughs> ตัวอาบน้ำตัวกินข้าวยังครับ ตัว ฮะ
มันเอากูละ
ไม่มีครับเป็นยังวะ
เดี๋ยวไปผับภาพให้คนดูก่อนนะครับ คนดูจะได้แบบดูแบบชิวๆอ่ะล้านวิวได้ไงอะไรอย่างเงี้ย แชปมนวัน
ตัวคร
ไม่รู้หรอกั
บ ตัวครับ ตัวครับ
กูโดนมาไม่รู้กี่ตาย
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ดูออกตั้งแต่มึงอ้าปาก
ให้นอนหน่อยดิ อะไรนะตัว ตัว อ้า ไม่เป็นไรอ่ะ บ่ได้ยินบ่ได้ยินเลย อาบน้ำอยู่เหรอ
อ๋อ
โอ้
เนี่ย
งอซองมาเล่นดิกลัวทำไมวะของก็แจกฟรียังไม่ได้เติมสักบาท
เซิร์ฟอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
แจก แจกให้ใครอ่ะ ไอ้บอยหน้าโง่นะ บอยมิโนรุปะ หมดโอชิว
ดอกไม้ เอาโหลดออก
ใคร พูดอะไร
นี้ นมานี้
เชี่ยทำไมเซิร์ฟมัน เอฟ พี เอส น้อยจังวะ เดี๋ยวกูปรับภาพคืนละ
หืม หืม
ซอสมันแปลกๆว่ะเซิร์ฟเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ว่ามันกี่กี่กว่าเดิมอ่ะ
เนี่ยมึงมีอะไรกูเล่นดิเร็ว
กากหรือเปล่า
ไม่มี
กูยืมก้อนเดี๋ยวกูคืนเร็วๆเออเดี๋ยวพี่คืนเอามาเร็ว
ไม่ให้ยืม ไม่ ไม่
อืมอืม
เออเดี๋ยวกูยิงได้เดี๋ยวกูให้เดี๋ยว
ยืมไม่ยืม
ไป ไป
ไอ้เชี่ยนั่นมันไม่เท่าไรหรอกจริง
เอาเฮ้ย
มันอ้อนในนั่นน่ะรู้
ไอ้ stream อยู่หน้ากลุ่ม stream อยู่หน้ากลุ่มไปดูด้วยน้อง
จะไป
ไม่อะทำไมอะใครน้องมึงอะ มันไม่เคยไหว
หน้ากูไม่มีใครดูหรอก
มาดิมาดิมาดิสองคนน่ะมาดิ
เดี๋ยวไม่มีใครดูหรอก
โอ้ยควายมาบอกตอนในคลิปไอ้เหี้ยมึงดูเซ็ตกูด้วยควาย
เดทมีตีคนละวันนี้
ไอเด็กกระโปรงหมาเหี้ยแม่เออนี่ไอโอโต้มาเดี๋ยว
เออ
เอาโตทิ้งนี่ไปคอมมึงวะ
มึงเจอ
นี่ไงมาแล้วมาล่าแล้ว
เออนี่ไง
ใครก็ไม่รู้
บคอมมะ
ซื้อรหัสมานี่
บคอมแหละ
มีแต่ไก่เหี้ย
เออมีแต่ไก่
บคอมพอ
ตากตากไอ้เหี้ย
ก็ตอนนั้นพี่คอมซื้อรหัสมาไง
เออไอโอโต้มึงทำพี่เจ็บนะโอโต้เมื่อวานอ่ะ
ฮะ
มึงทำพี่เจ็บนะเมื่อวานอ่ะ
ทำไมอะ
พี่อุตส่าห์ไว้ใจมึงเมื่อวานอ่ะ
ยาอ่อนครับ
อะไรไม่ใช่กูตัวกูชื่อตัวนี้มั่วเปล่า
ไอ้เหี้ยไม่บอกขอเช็คของไอ้สัตว์เอ้ย
เข้าใจเสียงว่าคอมละเสียงงูฮะนี่
เหี้ยก็มีคนโดนของเวก็ต้องทำสภาพอ่ะ
ไม่
ทำไมโดนของ
คือแบบ
ครับพี่
เฮียแม่
กูอะ
อาร์ต
งเล่นไม่สนุกเลยปรับภาพคืนละ
ตัว อาบน้ำเหรอ ฮะ ตัว
แล้วเมื่อกี้กูปรับภาพเชี่ยอะไรวะ
โอเค
เฮ้ยภาพโคตรยาวภาพโคตรยาวเลยเฮีย ชื่อว่ามามา มาครับพวกปัญญาอ่อน
เดลแอค ขอโทษที
มึงจะมายืนแอคกันทำไมวะมึงไม่มาเล่นกันนะ
ขอคนมา
มีของขายเว้ย
ยาอ่อนครับ
ยำ
แต่ถ้ากูออกไปเล่นมึงอย่าหนีนะไอ้สัตว์
ยาอ่อนครับ
กูออกไปเล่นมึงอย่าหนีนะ
พี่ก็ ปัญญาอ่อนครับ
ได้
มันจะโต้พร้อมมันจะโต้พร้อมพี่กัส
เออรอเลย รอก่อนนะเอาไฟฉายมาเลยละ
กินยา สองตัว
มาดีครับไอ้ปัญญาอ่อน
นิมมาแล้วนิม
ไอโอโต้เอาเซตที่ส่งไหมพี่แจกแจกไหมพี่เซตดิ ขอเซตดิ
มันไปไหนแล้วบะ
เอาโอโต้ไปแล้ว เดี๋ยวมันมามึงคอยดูมันเอาตัวหลักมาเตรียมตัวไว้เลย
ยาอ่อนครับปัญญาอ่อน ตัวหลักมันก็กากเหมือนกันแหละครับ พวกมึงปัญญาอ่อนครับ ยอมรับตัวเองได้แล้วครับ
ตีคุณทำเหี้ยอะไรมันเป็น โชกุนมึงเอาปืนให้พี่มันก่อนดิ
มาโชว์กัน
เดี๋ยวให้แอนเอาให้อีกทีนะ
<laughs> เอ้ย อาร์จี
เฮ้ย
บี มาวะ
เอามายืมก่อนเดี๋ยวกูให้มันกล่องหนึ่งเลยจริง
สัตว์มันเอาดาวมันเต็มวันนี้
จากมันจากมันปัญญา
คนเดียวพอ
แพ้นี่
เมื่อกี้ใครบอกจะโดนแล้ว
ไอไอโจ้มึงเอาไอ้ไอ้ก๊อตมึงเอาไอ้นี่มาดิ
ไม่เฮียนี่
เอาลูกซองไว้พี่เซต
แต่เนาะคิวเนาะเนมเนาะ
ตัวประมูลตัวประมูล
เอาไหว
เมื่อกี้ใคร
เอาไหว
โคตรถึก
บอกจะโดน
เนาะเอาไหวเนาะ
ตอนนี้
เหี้ยอะไรกูนะ
ไป
เอาลูกซองไว้พี่เซตดิ
เออ ไอดีตัวเองมีไม่มีปัญญาเล่นแล้วเปล่า
เดี๋ยว
ก็เนี่ยรหัสกูเป็นที่อะไรอ่ะ
นี่มันมาแล้วเนมสามร้อยเนมสามร้อยเนม
ปัญญาอ่อนยืมรหัสคนอื่นมาเออ
ของก็ของกูทำไมอ่ะ
เนมสามร้อยเนม
ปัญญาอ่อนครับ ไปจีไหวพี่กัด ยิงบ่เข้ายิงบ่เข้า
ไอ้เฮียยิงโคตรเบา
มีที่
ของหมด
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงพี่ขอดิพี่ขอดิ
อะไรอะรหัสกูเองไงสัตว์ วายถ้ากูไม่มีรหัสแล้วกูจะ
มันยิงพี่แตกไอเซต
ไอ้เฮียยิงหัวเขาเนี่ย
เล่นเล่นหน่อยโง่
ขอเซตดิขอเซตดิ ขอดิ
เมียหาไปไหนบ้าอาบน้ำเขาบ้า
ปัญญาอ่อนครับ
เดี๋ยวได้ยินว่ะ
เยี่ยม
เท่ากันก็หมาครับปัญญาอ่อน
มึงสู้ไม่ได้หรอกมึงเจ็บปากมึงไว้วันไปแดกข้าวเลยไป
ปัญญาอ่อนครับปัญญาอ่อนครับ เฮ้ยของหมดเฮ้ย
ร้อยร้อยป่ะ จะมีเลิกแหละเดี๋ยวเราฟังละ
ไม่สงสัยเลยทำไมคนไม่มีเฮียโคตรปัญญาอ่อนเลย
เซ็ตหมด
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะมึงโง่เอง
ปัญญาอ่อนครับปัญญาปัญญาอ่อนครับปัญญาอ่อนครับปัญญาอ่อนครับ
มาโทษกูไม่ได้ทำไมมีเซ็ตกูก็ไปเล่นของกูครับ เป็นมึงก็จนก็อยู่กันไปไอ้ควาย
ปัญญาอ่อนครับ กูไปเติมเซิร์ฟอื่นครับไม่เติมเซิร์ฟนี้ครับทำไมหรอ
มึงก็ไปเติมไปดิกูก็ไม่ให้เติมเลยทำไมอ่ะ
แล้วทำไมหรอแล้วทำไมหรอ
โง่
ทำไมหรอ
อ๋อกูรู้ละใครไอ้กายนี่เอง ใช่บอกว่า
กลายปัญญาอ่อนนะนะ
ใช่กายปะ
โอ้ปัญญาอ่อนไหนเหี้ย
ไม่ดับขยับแจ็ค
ไม่ดาวใครยาวแจ๊แจ๊
พี่ขอแล้ว
เก็บไปเลย
ไหนบอยมันจะมาใช่ปะวันนี้
บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมง
จะบ่ายโมงแล้วนะ
บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง
อ้าว
แค่แอดมินมันบอกแอดมินบอกกูบอกมันแล้ว
เหรอ เอาเหรอ
เดี๋ยวแม่งโดนกูไอ้สัตว์บอยเย็ดแม่
ปัญญาอ่อนครับ ปัญญาอ่อนครับ
ถึงเวลา
อ่ะหารถคุยเอ้ยโอ้
มีพีเอสปะที่กูเติมสักสามร้อยเนี่ย
นี่ต้อของนี่วะ เอ้ยเฮดดีของนี่
ตัวสามร้อยมาเล่นเลยเดี๋ยวไปลาเนี่ย
เฮดดีของยังวะลืมละของ อะไรนี่นะ ยังก็บ้าลืมละ
พี่การมาช่วยผมก่อนมาช่วยผมก่อนด่วนด่วนด่วน
มามันมามันบายามามาละเฮดีของ
โอ้ดูดีดูดีดู
มันตี
ก็ปืนมาจาก
ปัญญาอ่อนดูพวกปัญญาอ่อนครับปัญญาอ่อนครับปัญญาอ่อน
ใช่ไหมครับตัวที่รัก
ไม่ดับขยับแจ็ค
ไหว
ขอดิขอดิขอดิ
ครับ ตัวครับ โอ้ตัวจ๋า ตัว ปอมัน เสียงไม่เป็นไรไม่รู้อะแต่ว่ามันแบบ
ตัวประมูลสู้ไปจีแป้ยิงไปจีเขา
ไม่พูดอ่ะ
ไม่เป็นไรครับแล้วอะไรครับปัญญาอ่อน
พูดไปเลยด่าไปเรื่อยเขาจะได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลุมฮะ
แล้วคุยอะไร
อิน
หมดกูต้องย้ายทำไมอ่ะกูมาชิวกูมาชิวทำไมหรอ
เมื่อวานมึงไม่ได้ดิสเหรอไอเมนทอส
ฮะ
เมื่อวานมึงไม่ได้ดิสเหรอเวลามึงยิงแตกอะ
ไม่อะไม่ได้ดิ
กูไม่ได้เก็บเซตมึงเลยมึงไปดู stream เลย
อยากเจอเด้อขอเซอร์วัน
ใช่เหรอ
เออกูเก็บแค่หัวเตะแล้วกูว่ายิงเซตบอลแล้วกูว่าดิส
ไม่ตอนตอนใครใคร
ใช่ครับ
เนมแบบเฮีย
วะใครขอเช็คอะคนเออนายใช่ปะ
เออผมนี่แหละขอเช็คผมยิงแตกผมไม่ได้เก็บเลย
เออตอนแรกนายยิงผมก่อนแล้วก็ยิงใครวะจำไม่ได้
ยิงเพื่อเพื่อไอ้บอยผมจะเช็คดูไง
เออนั่นแหละนั่นแหละผม ผมผมตัวยืนอยู่ข้างบอยไงเป็นหนึ่ง
อืม
ไอ้บอลเปิดผมไง
อืม
มี stream ไปดูได้เลยผมไม่ได้เหลี่ยมมาหาผมเหลี่ยมได้ไงอ่ะ
พี่ไม่รู้ไง พี่ก็งงนี่อะไรอ่ะ นี่มันก็บอกว่าอะไรวะเอาของกันกูงงเลย
มันโดหัวผมไปผมก็บอกอยู่ว่าผมจะยิงเช็คมันมีคนเก็บ
ลงเชิงฮะ
อืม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 เข้าใจละ
หัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเลย
มันมีโค้ดไปไหนแล้วบะ
แต่มันก็มันยิงแตกไปก็ไม่ขายไม่ออกสักทีนะไอ้เหี้ยหลายวันละ
ตัว ลองพูดหน่อยได้ไหมเขาได้ยินเสียงตัวบอสซัดอะ
อืม มันแบบคนแบบมันไม่อยู่ของที่ไง
มันจะอยู่ได้ไงดูมันทำตัวดิแค่คนปัญญาอ่อนเลย
อะไรมึงก็ซื้อชนสิครับ
ปัญญาอ่อนครับปัญญาอ่อนครับไม่ต้องพูดหรอกเฮ้ยเฮีย
นั่นแหละไอ้เหี้ยสมเพศโดนเขายิงตายไหนโง่
เฮีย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  ไอ้ยาวฮะเฉยเลย
สมเพศตัวมึงเองเนาะ
มันเซตเฮียนะสามร้อยนะ
ภาพ
อืมอ่า อุ๊ย
ปัญญาอ่อน
ด่ากูไม่ด่ากูตั้งแต่ทีแรกกูก็ไม่เล่นหรอกครับ
ตัวราครับ
ก็กากไงเฮียปัญญาอ่อน
ไง มาโค เฮียโลโคตรกาก
ตัวครับ
เข้ากันคงไม่ไหวหรอกคนอื่นอะไรเฮีย
มีคู่ไปไหนบะ มีคู่มีในนะบะ เนม
เจอกูเพซีได้นี่สัตว์
โอ้
เพซีเฮียอะไรกูเล่นถูไข่ดำเนี้ยกูไปเพซีมึงเออแล้วบอกเฮ้ย
อืม
ก็มาดีชน
ไปเลยผ้ากีกูล่ะไปเลยผ้ากีกูล่ะ
ชนดีกับกูเปล่าไอเปซีอะไรนะมา
ไหวก็ ไหวก็ละ
ชนดีกับกูเปล่า
สภาพแบบ
อะไรนะ
ดีเปล่า
ว่ากูวิ่งไก่ในโซนเนี้ยแล้วบอกว่าเล่นเพจีเฮียอย่างเงี้ยไม่เอา
ชนดีเปล่า ใครใครใครเล่นเปซีวะ
ไอ้นั่นอ่ะไอ้
กูอยากชนดีวะให้
โนเนมเฮียอะไรอ่ะ
เย็ดเย็ดแอคโชมิลีเฮีย
ป่อ เฮีย
ที่นี่มาหนึ่งผมอีก
พิการยืมเส้นหนึ่งหนึ่งน้ำ
มา มีซองนะ
ปิดไฟดิปิดไฟดิปิดไฟไม่ให้
ซองกินซอง
ทำไม
เอ็มโชว์กูดิ
กินซอง
คนที่รักคือเขาจากกัน
หัวตัวตัวเองผมมีหัวตัวแล้ว
ตัวเขาไม่ได้ยินเสียง
ตึกก็ได้เนี่ยมา
เตี้ยงแล้ว
สองหรือสามก็ได้มา ตึกก็มากับพี่มา
ได้ยินแล้วตัวห้องน้ำเหรอ
อะไรนะพี่
มากับพี่มากับพี่
ไปไหน
หาหาคนหนึ่งหนึ่งแป๊บนึงหนึ่งครับ
เออ มาตึกครับตึกเงา
ทำไมเป็นอย่างนั้นผมยังไม่เข้าใจ
หนึ่งหนึ่งไม่อ่านเซิร์ฟแรกครับมามามา
เดื
เคยแพ้มารอวะ
มา หิว มา อุ้ย วันนี้พาไปกินข้าวมาปะ
เฮ้ยมืดมืดเหี้ยต้มยำตื่น หมดหมดครับหมดหมดหมดละไอ้เหี้ย เย้เส้นหมดเส้นหมดพอพอพอยัง
โลปะ
ลบการรอยัง